เกมมาแล้วครับ ด่านเดิมถือว่าเป็นการแก้มือเมื่อกี้นะ อึ๊บ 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 Shit อย่าชน อย่าชน อุ้ย เราจะทำไงให้ค้อนนี้มันตีเราไปถึงข้างหลังข้างหน้านู้นได้ ต้องมีคนทำได้เลย เอ้ยเกือบโดน อย่ามัวแต่ โบกไม้โบกมือ This ability may only be used by a card with the same card name once a turn. เธอละครั้งอ่ะ มาแววโรเอา เมื่อกี้เราโดน คนมือบอลฮะ
อะไรนะคุณเจมส์บอนงั้นเหรอ
เจอเจมส์บอนด์ผลักตกน้ำมาดิแม่ง ติดแจมด้วยเลย เอ้ย ไอเป็ดนี่ห้าวจริงๆ ไม่วิ่งชนนะ
ใจทับด้วยเลือดเนื้อยังไงล่ะ
จิตใจทำด้วยเลือดเนื้อได้ไง สวัสดี อย่าดึงผม อึ๊บ ไปเน้นยาว อันนู้น อันนู้นอันนู้น Yes ดึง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  เหลือ22คนนะครับ ไป เฮ้ย ล้ม แตงโม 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 ส้มลูกนั้น โอเค ขอที่2ก็ได้ น่าจะอีกประมาณ2รอบนะฮะ Hex-A-Gone เลยหรือไม่ได้เล่นนานนะครับ สำหรับ Hex-A-Gone เนี่ย เฮ้ย ตำแหน่งดีอยู่ ปีกวิเวก คนมันเยอะไปปะวะ ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะ เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ข้างบน คนเดียว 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 คนเดียวหรือเปล่า Fuck อย่ายุ่งกับผมคุณ เฮ้ย ไม่นะ ไม่จบ จบ แมนจ็อบ บอกเลยว่าแมนจ็อบ อย่ายุ่ง เออ ตาย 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 ด้านหล่นแพ้ภัยตัวเองกด <laughs> ไม่ อยู่ล่างสุดแล้ว Damn it ไอ้สีชมพู ไอ้สีชมพู แกไม่มีสิทธิ์มาเดินเคียงข้างฉัน Shit <laughs> ไล่วะ โถ่เอ้ย สีนี่ชนะแล้ว สเกลเนี่ย โถ่เอ้ย ข้างล่างหมดแล้วนะครับ แผ่นหมดเรียบร้อย